ในคลิปนี้เราจะมารีวิวโปรเจคเตอร์ตัวใหม่ล่าสุดนั่นคือตัวนี้เลย ซึ่งเป็นโปรเจคเตอร์ที่ปรับระดับได้ไม่ว่าจะดูที่ผนังดูที่เพดาน หรือจะกลับไปอีกด้านหนึ่งหมุนได้รอบเลยนะครับ อีกทั้งยังมีความสว่างเพิ่มขึ้นอีกนะครับ จะเป็นตัวไหนนั้นเดี๋ยวไปติดตามชมกันครับ สวัสดีครับ วันนี้WhereIsSaraในช่วงสาระรีวิว อย่างที่บอกไปเลยนะครับ วันนี้เรากลับมารีวิวโปรเจคเตอร์อีกแล้วนะครับ ตามคำขอ นี่เป็นโปรเจคเตอร์ตัวใหม่ล่าสุดปี 2024 ตัวนี้มีชื่อว่า FUNFOX Pista ครับ และโปรเจคเตอร์ตัวนี้จะเป็นยังไงบ้าง มีคุณสมบัติข้อดีอะไรยังไงบ้าง เดี๋ยวไปแกะกล่องกันดูครับ แกะกล่องออกมานะครับ ก็จะเจอโปรเจคเตอร์ตัวนี้เลย นี่ขนาดประมาณนี้นะครับ ก็ไม่ได้เป็นโปรเจคเตอร์ขนาดเล็กนะครับ แต่ก็ไม่ได้ใหญ่เกินไปนะครับสำหรับผมรู้สึกว่าก็ถือว่าโอเค ไม่ได้กว้างมาก ตัวจะประมาณนี้นะครับ ซึ่งสิ่งที่เขาแถมมาด้วยจะมีรีโมทนะครับ มีสายแจ็ค 3.5 เพื่อจะ output เสียงออกนะครับ มีสาย HDMI to HDMI มาให้ 1 เส้น คู่มือ 1 เล่ม โดยจะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ อ่านทำความเข้าใจได้แบบง่าย ๆเลย แล้วก็ตัวน็อตสำรองนะครับ เพื่อจะไว้ใส่กับข้างๆตัวโปรเจคเตอร์รวมถึงแจหกเหลี่ยม 1 ดอกนะครับ และมีสาย power มาให้ 1 เส้นด้วย และไฮไลท์ก็คือตัวนี้เลยเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ ซึ่งขนาดของเครื่องความกว้างก็อยู่ประมาณ 24 เซนนะครับ ด้านความลึกตรงนี้ก็อยู่ที่ 18.5 เซน ส่วนความสูงอยู่ที่ 19.5 เซน ซึ่งก็เป็นโปรเจคเตอร์ที่ก็ดูไม่ได้เล็กไม่ได้ใหญ่เกินไปนะครับ ถือว่าเป็นโปรเจคเตอร์ขนาดกลางนะครับ ซึ่งน้ำหนักก็ไม่ได้หนักเท่าไหร่เลย ด้านหน้าก็จะมีหลอดไฟ LED ขนาดประมาณ 2.8 นิ้วนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นตัวเซ็นเซอร์ที่จะเป็น auto focus นะครับ ก็จะไปฉายกับตรงผนังที่เราฉายแล้วมันก็จะปรับ auto focus ให้อัตโนมัติเลย ส่วนตรงนี้เขาจะเขียนว่า CD Source Decode นะครับ ส่วนด้านล่างนี่นะครับ ก็จะมีแท่นตรงนี้ มีแท่นไว้ให้เราวางนะครับ โดยสำหรับใครที่อาจจะเอาไปติดผนังหรืออะไรเงี้ยนะครับ ตรงนี้ก็จะมีรูที่ไว้สำหรับใส่ต่างๆเนี่ยตรงนี้ด้วยนะครับส่วนบริเวณด้านบนนะครับจะมีปุ่ม power นะครับ ปุ่มปรับซ้ายขวาบนล่าง ปุ่ม return แล้วก็ปุ่มโอเคนะครับ ก็สามารถสั่งการนะครับผ่านตรงปุ่มตรงนี้ได้เลย ด้านหลังจะมีพอร์ตแลนนะครับ แล้วก็ช่องเสียบ USB 2 ช่อง ช่องเสียบ HDMI 2 ช่องนะครับ แล้วก็ช่องเป็นช่อง audio out นะครับ แล้วก็เป็นช่อง AV แล้วก็ช่องนี้เป็นช่อง infrared นะครับ อันนี้ก็เป็นช่องใส่เสียบ power นะครับ โดยการใช้งานของเขาเนี่ยมันจะสามารถปรับตรงนี้ได้นะครับ ไขตรงนี้นะครับ เพื่อจะให้แหงนหน้าหรือว่าจะให้หันขึ้นเพดาน หรือปรับระดับอะไรได้เลยนะครับ ตามที่เราต้องการได้เลย โดยที่ก็จะไขน็อตตรงนี้เพื่อความแน่นนะครับเราก็จะเห็นได้ว่ามันก็สามารถปรับองศาได้เลย เพราะว่าเขามีฐานตรงนี้มาให้อยู่แล้วนะครับ ก็ถือว่าผมถือว่าสะดวกเลย มีฐานมาแล้วก็เราจะปรับองศาเท่าไหร่ก็ได้ พอเราได้องศาที่เราต้องการแล้วนะครับ เราก็ขันตรงนี้ไปให้มันแน่นได้มุม หรือใครจะแบบฉายขึ้นเพดานนะครับ นอนดูก็สามารถทำได้ก็ตั้งฉากขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ ไขตรงนี้ให้มันแน่น มันก็จะฉายขึ้นเพดานแล้วนะครับ ก็สามารถดูโปรเจคเตอร์ได้หลากหลายมากเลย มุมนี้คือเหมือนเขามีฐานมาให้แล้ว สะดวกสบายมาก การ unbox ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้เลย เดี๋ยวเราไปดูสเปคของเครื่องตัวนี้กันครับ ตัวนี้นะครับจะอัปเกรดความสว่างเป็น 9,500 ลูเมน หรือ 350 ANSI ลูเมน ถือว่าเป็นความสว่างที่กำลังพอดีกับโปรเจคเตอร์ขนาดนี้เลยนะครับ ความละเอียดดั้งเดิมจะเป็น Full HD 1920 x 1080 พิกเซล และก็ยังรองรับ 4K ด้วย และนี่จะเป็นหลอดไฟ LED นะครับ ที่มีอายุหลอดไฟมากถึง 50,000 ชั่วโมงเลย อัตราส่วนของภาพก็มีทั้ง 16:9 และ 4:3 และอัตราส่วนของ contrast เนี่ยก็จะเป็น 5,000 ต่อ 1 ขนาดภาพเนี่ย 50 ถึง 300 นิ้ว ก็ขึ้นอยู่กับระยะห่างที่เราตั้งนะครับ ซึ่งระยะการฉายภาพก็มีตั้งแต่ 1.5 ถึง 9 เมตร และที่ชอบที่สุดก็คือเนี่ยครับ ระบบโฟกัสอัตโนมัติ Keystone ซึ่งเป็นดิจิตอล keystone นะครับ ไม่ว่าเราจะปรับไปมุมซ้ายมุมขวาขึ้นบนลงล่างนะครับ เขาก็จะปรับให้อัตโนมัติแบบตัวนี้ดีมากๆเลย โดยที่ไม่ต้องไปตั้งค่าอะไรเลยนะครับ ซึ่งถ้ามีภาพบิดเบี้ยวนะครับ ก็จะมีการปรับภาพอัตโนมัติสี่เหลี่ยมคางหมูแบบ 4D ซึ่งตัวนี้ใส่ระบบปฏิบัติการ Android 9.0 มาแล้วด้วย สามารถโหลดแอปต่างๆ มากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น YouTube Netflix หรืออะไรต่างๆนะครับ ก็อัดมาเต็มเลย โปรเจคเตอร์ตัวนี้มีลำโพงในตัวนะครับ ขนาด 5 วัตต์ 2 ตัว กำลังไฟฟ้าอยู่ที่ 160 วัตต์ มีแรมในตัว1กิกและ ROM 16 กิก รองรับ Wi-Fi 2.4G และ 5G นะครับ รวมถึงรองรับบลูทูธ 4.0 ด้วย มีลำโพงในตัวแล้วก็ยังสามารถเชื่อมต่อลำโพงภายนอกผ่านบลูทูธหรือ AirPods ก็ได้นะครับ ตัวจอ LED นะครับเขาเป็นระบบ Optical แบบระบบปิดนะครับ ก็จะทำให้พวกสิ่งแปลกปลอมหรือฝุ่นอะไรเนี่ยไม่สามารถเข้าไปได้นะครับ ก็จะยืดอายุการใช้งานของจอ LED ของเราได้ด้วย ฟังก์ชันมาเต็มขนาดนี้นะครับ แต่เราต้องไปพิสูจน์ด้วยการเปิดฉาย เดี๋ยวเราไปเปิดฉายกันดูว่าเครื่องโปรเจคเตอร์ตัวนี้จะเป็นไงบ้างครับ การใช้งานง่ายๆนะครับ ก็แค่กดปุ่ม power ทีเดียว เดี๋ยวเครื่องก็จะเปิดแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับโปรเจคเตอร์เปิดขึ้นมาแล้ว ผมไม่ได้ปิดไฟสปอตไลท์ตรงที่อยู่ด้านหน้าทั้ง 2 ดวงเลยนะครับ ก็ยังเห็นไฟที่โปรเจคเตอร์ที่ถือว่าชัดสว่างเลย ระหว่างที่เราเปิดโปรเจคเตอร์เนี่ย เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับโปรเจคเตอร์เนี่ยจะทำการ auto focus ให้โดยอัตโนมัติ โดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับเนี่ยนะครับเขาก็จะ auto focus เช็คระหว่างตัวเครื่องโปรเจคเตอร์กับผนังเนี่ยเป็นยังไง แล้วเขาก็จะ process ให้เราอัตโนมัติเลยนะครับ เราขยายไปตรงไหนขยับไปตรงไหนเขาก็จะทำการ auto focus ให้ตลอด ซึ่งเราก็ไม่ต้องห่วงเราก็จะได้ภาพที่คมชัด แบบที่เครื่องอ่านเรียบร้อยแล้ว โดยที่เราไม่ต้องไปหมุนปรับเองเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทดลองปิดไฟนะครับ ปิดไฟตรงนี้ให้ดูว่าความสว่างของมันเป็นยังไงนะครับ ขนาดตอนนี้ไม่ได้ปิดนะครับ ก็เห็นชัดอยู่ดูรู้เรื่องนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็ทำการปิดไฟทั้งหมดแล้วนะครับ แต่อาจจะมีไฟตัวนี้ฉายมาที่หน้าผมหน่อยนะครับ เพื่อจะได้เป็นแหล่งกำเนิดแสง แต่ว่าสิ่งที่เห็นตรงนี้นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าความกว้างของจอเนี่ยก็คือ กว้างเลยนะครับ แต่จริงๆมันกว้างได้อีกนะครับ ระยะระหว่างผนังเนี่ยไปถึงตรงเครื่องโปรเจคเตอร์เนี่ย จะประมาณไม่ถึง 2 เมตรดีนะครับ ประมาณ 1.8 เมตร ซึ่งมันไปได้ไกลมากกว่านี้ ถ้าเรามีพื้นที่นะครับ จอก็จะกว้างมากยิ่งขึ้นด้วย แต่เนี่ยได้ประมาณนี้ผมก็ถือว่าใหญ่แล้วนะครับ ส่วนบ้านใครที่มีพื้นที่มันก็จะใหญ่มากขึ้นไปอีก โดย ระยะน้อยที่สุดที่เขา ถือว่าเป็นคุณภาพก็คือ 1.5 เมตร แล้วถ้าจับต่ำกว่านั้นอาจจะความคมชัดอาจจะไม่ได้ 100% เท่านะครับฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าในแอปพลิเคชันของเขาเนี่ยมีทั้ง YouTube Netflix Prime Video Disney Plus และต่างๆ แล้วก็สามารถโหลดเพิ่มได้นะครับ อะไรต่างๆเนี่ย แล้วเท่าที่ผมลองแล้วเนี่ย Netflix ของเวอร์ชันของ Android เครื่องนี้นะครับ การใช้งานรีโมทอาจจะใช้งานสั่งงานของ Netflix ไม่ได้ อาจจะต้องเสียบเมาส์นะครับที่ด้านหลัง USB แล้วก็ใช้เมาส์เลื่อนเอา น่าจะใช้ได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราลองมาเปิด YouTube ดูนะครับ นี่แหละครับสำหรับคนที่ดูบอลนะครับ การดูบอลผ่านโปรเจคเตอร์นี่จะเป็นอะไรที่ได้บรรยากาศมากเลย เดี๋ยวเราลองกดเข้าไปดูบอลนะครับ เราก็สามารถปรับเสียง เพิ่มเสียงลดเสียงจากรีโมทได้เลยนะครับ ตัวรีโมทเองก็มีปุ่ม mute ด้วยนะครับ ก็สามารถ mute เสียงได้เห็นไหมครับ ดูจอเนี่ยครับ ดูฟุตบอลจอใหญ่ๆเงี้ยได้บรรยากาศมากๆเลยนะครับ เราจะเปิดฟังเพลงก็ได้นะครับ
ถ้าเธอไม่รักทำไมไม่บอกฉัน ก่อนนั้นตอนที่ฉันรักหมดใจ
ตัวเมนูของตัวแอป Android ตัวนี้นะครับ ก็จะมีทั้งเนี่ยตัว Home นะครับ ตัวเข้าไปดูแอปต่างๆ ที่เราสามารถโหลดเพิ่มเข้ามานะครับ หรือจะโหลดผ่าน Google Play Store ตรงนู้นก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นMiracast นะครับสะท้อนหน้าจอนะครับ มือถือมาขึ้นที่นี่ก็ได้นะครับ แล้วก็มีแอปต่างๆอีกมากมายนะครับ รวมถึงโหมดวิดีโอเนี่ยมันก็จะมี วิดีโอต่างๆนะครับ เราจะต้องสมัครสมาชิกอะไรเข้าไปก่อนในการจะดูนะครับ แล้วก็จะมีโหมดของ Music ต่างๆ Spotify นะครับ ก็มีมาให้ครบเลย แล้วก็มาถึงเมนู Setting นะครับ เราก็จะมาถึง OTA Update เนี่ย เราก็มาสามารถอัปเดตเวอร์ชันนะครับ ว่าเขาตอนนี้ที่เราใช้มันเป็นเวอร์ชัน ใหม่หรือเปล่า เผื่อเขาปล่อยเฟิร์มแวร์อะไรใหม่ๆมาเราก็มาอัปเดตได้นะครับ เราก็ไปดูถึงเมนู Setting ต่างๆเนี่ยเราก็เนี่ยครับเราก็เชื่อมโยงเชื่อมกับ Wi-Fi เรียบร้อยก่อน แอปอะไรต่างๆ Bluetooth Language Date Time นะครับ Display Setting อะไรต่างๆเนี่ยครับเราก็ สามารถเข้าไปตั้งค่าได้นะครับ ซึ่งแอปตัวนี้รองรับภาษาไทยด้วยนะครับ นี่มีของภาษาไทยด้วย ตัวเมนูด้านบนเนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นภาษาไทย ต่างๆให้นะครับ ซึ่งหลักๆของการใช้โปรเจคเตอร์ที่คนซื้อโปรเจคเตอร์มาใช้งานนะครับ ก็คงจะใช้งานเกี่ยวกับความบันเทิงนะครับไม่ว่าจะเป็นฟังเพลงดูหนัง ดูฟุตบอลอะไรต่างๆเนี่ยก็ ผมถือว่าครอบคลุมแล้วเขาก็มีแอปให้ใช้ได้ ซึ่งบางครั้งในการดู Netflix หรือดูภาพยนตร์เนี่ยการตัวจอเขาอาจจะเป็นสัดส่วนของเหมือนแบบโรงภาพยนตร์นะครับ ก็จะไม่ได้แบบเต็มจอก็จะเป็นแบบแนวกว้างๆอะไรประมาณนี้นะครับ ทุกคนลองดูกันนะครับว่าถ้าขนาดความสว่างของตัวโปรเจคเตอร์ตัวนี้นะครับที่ 9,500 ลูเมนหรือ 350 ANSI ลูเมนเนี่ย โอเครับได้ไหม เดี๋ยวผมจะลองเปิดไฟให้ดูนะครับ ว่าถ้าแบบขนาดไฟ พื้นที่ห้องที่ไม่ได้มืดมากๆเนี่ย ตอนนี้ห้องก็ไม่ได้มืดมากนะครับ ฝั่งนี้ก็ยังมีเปิดไฟอยู่นะครับ แล้วฝั่งนี้ก็มีเปิดไฟฉายมาที่หน้าผมเนี่ย ภาพก็ยังประมาณนี้ เดี๋ยวเราลองเปิดไฟดูนะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้เปิดไฟ ตัวสปอตไลท์นะครับออกมาแล้วเนี่ย หน้าจอยังเห็นได้ชัดอยู่เลยนะครับ ขนาดมีไฟเข้ามาแล้วนะครับ ก็ถือว่าไม่ต้องมืดมากเนี่ยโปรเจคเตอร์ก็เห็นได้ชัด สามารถดูได้รู้เรื่องนะครับ แล้วก็ได้ feel บรรยากาศต่างๆด้วยนะ ความละเอียดต่างๆ contrast ก็ถือว่าโอเคเลย ในราคาโปรเจคเตอร์ราคาระดับนี้แล้วได้ภาพได้ความสว่างขนาดนี้ผมถือว่าโอเคนะครับ ส่วนทุกคนเห็นว่าเป็นยังไงบ้างไงคอมเมนต์กันมาบอกกันนะครับ ซึ่งข้อดีของตัวนี้อย่างเงี้ยตัวนี้นะครับ อย่างเราเนี่ยขยับซ้ายขยับขวาขยับไปตรงนู้น เลื่อนไปนะครับ เนี่ยเขาก็จะปรับ auto ให้ตลอดเลยนะครับ ก็จะเข้าไปต่อดูโฟกัสว่าจะต้องปรับยังไงนะครับ เห็นไหมครับเขาก็ปรับให้มันได้ระนาบ ที่แบบมากสุดที่เท่าที่ทำได้นะครับ เดี๋ยวผม ถอนกลับมานะครับ อันนี้กลับมาตรงนี้ ปุ๊บเขาก็จะเริ่มปรับละเห็นไหมครับ ก็จะได้ภาพ แต่การที่จะฉายโปรเจคเตอร์และจะได้คุณภาพของภาพที่ 100% ดีๆเนี่ยก็ควรจะแบบตั้งตรงๆก็จะดีที่สุดนะครับ เรากลับมาที่ตรงเขาก็จะปรับใหม่ ที่คนเห็นในภาพอยู่นี้อาจจะดูแบบจอก็ไม่ได้ใหญ่อะไรเงี้ยเครื่องมันอยู่ตรงนี้เองไงครับเครื่องมันอยู่ตรงนี้จอมันก็ได้ประมาณเนี่ยก็ถือว่าใหญ่อยู่นะครับใหญ่กว่าทีวีบ้านเราอยู่แล้วแต่ถ้าเอาตัวเครื่องเนี่ย ถอยออกไปหน่อยนะครับ มันก็จะกว้างมากขึ้นและอีกหนึ่งอย่างที่ชอบสำหรับเครื่องโปรเจคเตอร์ตัวนี้นะครับกำลังไฟเนี่ยอย่างที่บอกไปนะครับ 9,500 ลูเมนเนี่ยแต่เสียงพัดลมเนี่ยไม่ได้เลาะไม่ได้ดังเลยนะครับเสียงถือว่าเบากว่าเครื่องที่ผมใช้อีกอะผมลองเอาโทรศัพท์นะครับเปิดแอปวัดเดซิเบลเนี่ยแล้วก็จ่อไปใกล้ๆกับตัวพัดลมนะครับก็ปรากฏว่าพัดลมเนี่ยคือค่อนข้างเบามากๆเลยนะครับยังไม่เกินอยู่ประมาณไม่เกิน 60 เดซิเบลนะครับถือว่าเป็นโปรเจคเตอร์ตัวหนึ่งที่ให้ความสว่างที่ดีเลยในราคา rate ราคาประมาณนี้แล้วก็มี auto focus ที่ดีด้วยรวมถึงเสียงเบามากๆก็เหมาะจะเอาไปตั้งอยู่ในห้องนอนดูทีวี สบายๆเพลินตานะครับ เพราะการดูผ่านโปรเจคเตอร์ที่ฉายไปที่ผนังเนี่ยก็จะ soft สายตากว่าการไปดูที่ทีวีด้วยนะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นข้อมูลสำหรับทุกๆคนที่กำลังมองหาโปรเจคเตอร์ตัวใหม่หรือตัวอัปเดต 2024 เนี่ยสักตัวในราคาที่ไม่แพงเลยนะครับ เพราะตัวนี้เนี่ยราคาเพียง 5,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง ถ้าใครสนใจเครื่องโปรเจคเตอร์ตัวนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สินค้าไว้ทางด้านคลิปนี้นะครับ หรือใครที่มีคอมเมนต์อยากจะรู้อะไรต่างๆเกี่ยวกับโปรเจคเตอร์ตัวนี้เนี่ยยังไงก็คอมเมนต์มาทักทายเดี๋ยวผมจะทยอยตอบให้นะครับ ยังไงช่วยเป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ และในคลิปหน้าสาระรีวิว จะเอาอะไรมารีวิวบอกทุกคนอีกก็อย่าลืมติดตามชมนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ